มาจากโจทย์การเรียนรู้ในค่ายโครงงานคุณธรรมที่ท้าทายให้เด็กๆแต่งเพลงเกี่ยวกับความดี
องค์ความรู้หรือคำบอกคำสอนเนี่ยมันมีอยู่ แต่ทำยังไงให้ความรู้หรือคำบอกคำสอนนั้นมันได้ความรู้สึกของคน ได้ความประทับใจ โดยเฉพาะวัยรุ่น
ชอบดนตรีแล้วก็ได้มาใช้ใช้มาทำความดีก็พอดีครับไปด้วยกันได้
เป็นการดึงพลังของเราออกมา เป็นการระเบิดมาจากข้างในตัวเราเอง
จากความรักความชอบ จุดประกายต่อยอดความคิดฝันจนสำเร็จออกมาเป็นอัลบั้มตติยัมปิรักดีไม่โดดเดี่ยว อย่างวันนี้เป็นอีกครั้งที่เด็กๆเดินทางจากบ้านมาด้วยพลังเต็มเปี่ยม รวมตัวเข้าห้องซ้อม เพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ต แม้มาไกลจากหลายภาคแต่ก็ไม่พลาดที่จะมาทำเรื่องดีๆร่วมกัน
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มาไม่ได้ มันต้องมามาช่วยกัน
ไกลไม่ไกลไม่สำคัญนะคะแต่เราคือรวมกลุ่มกันทำความดีคือยังไงเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะค่ะ
ทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็อยากจะทำถือว่างานนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ
กินใจมากครับมันใช่เลย
ในหลายเวทีดีๆ เปิดโอกาสให้เด็กๆนำผลงานเพลงคุณธรรมออกเผยแพร่ จัดมินิคอนเสิร์ต แสดงพลังสื่อสารความคิดความฝันของคนรุ่นใหม่
มีความสุขมากค่ะ
เรารักที่จะทำแล้วเนี่ย เวลาทำเนี่ยมันมีความสุข แล้วพอมีความสุขมันก็เกิดผลดีตามมา
นั้นเพลงเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นสื่อสองแง่งั้นเป็นสื่อนำธรรมะไปหาคน แต่ต่อไปถ้าเขาสูงกว่านี้เพลงนั้นจะนำคน สื่อกลับมาหา ธรรมะ
เป็นลำแสงเล็กๆที่ส่องสว่าง ท่ามกลางความแปรปรวนของยุคสมัย ขอเพียงมีโอกาสสัมผัสสิ่งดี เรียนรู้และลงมือทำ พลังเยาวชนก็จะเจิดจ้า เปี่ยมพลังความดีและสร้างสรรค์เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมงดงาม
ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งฮะวงตติยัมปินะฮะวงนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์
เอ่อเป็นพวกเด็กที่ทำโครงงานคุณธรรม
ครับ
แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่รอบค่ายระดับภูมิภาค ซึ่งมีอยู่ แปด ภูมิภาค แปด ค่าย
ครับ
เราก็เดินสายไปจัดค่ายตามภูมิภาค
ครับ
แล้วก็โยนโจทย์ง่ายๆว่าให้เด็กเนี่ยเขาแต่งเพลงประจำค่ายเขา
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับความดี
ครับ
ก็จะสะสมเพลงอย่างเงี้ยมา แล้วก็พอมาสู่ระดับประเทศเนี่ย
ครับ
เราก็ให้โจทย์ท้าทายอีกว่าเนี่ยเธอมาเธอไม่รู้จักเอามาก่อนหรอกแต่ว่าเราอยากจะทดสอบว่าเธอจะสามารถทำได้ไหม
อืม อืม
ก็ท้าทายเขาว่าแต่งเพลงกับความดีเนี่ยภายในหนึ่งคืน
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งเขาก็แต่งได้
อ๋อ
ทีนี้ถามว่าหลักคิดที่เราทำตรงนี้คืออะไรคือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเขาทำความดีมาจริงเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงจุดหนึ่งมันจะเกิดความซาบซึ้งในความดีที่มันจะหยั่งรากลึกลงไป
ครับอืม
ถ้าซาบซึ้งในความดีจริงเนี่ยมันจะถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงได้อย่างซาบซึ้งแล้วก็เพราะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ผ่านกระบวนการนี้นะเพราะว่าเราไปถามวัยรุ่นทั่วไปนะถ้าให้แต่งเพลงแต่งเพลงให้กับความรักกับความดีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาจะแต่งอะไร
อืม
เขาจะแต่งให้กับความรักหรือความดี
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะแต่งให้กับ ความรัก
ใช่
<laughs> ทีนี้เราก็เออถ้าเขาทำมาจริงเนี่ยเราเรียกว่าเขา fall in love กับความดีได้
อื
อ่าแล้วก็พบโอ้โหเพลงเพราะมากแต่มาก็ก็มาฟังย้อนหลัง
ม ครับ ครับ
ค่ายคือไม่มีเวลาที่จะไปฟังละเอียดไง
ครับ
งานเราเยอะในช่วงค่ายเราก็ฟังย้อนหลังแล้วก็เอ๊ะ
ครับ อืม
โหมันเพราะจังเลยอ่ะทำยังไงดีเสียดายก็เลย
อืม ครับ
ไปของบประมาณที่เราประหยัดได้เนี่ยเราประหยัดจากงานต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ไปขอโรงเรียนรุ่งอรุณเขา
ครับ
ช่วยเปิดโรงเรียนทำเป็นค่ายเล็กๆให้กับเด็กที่สนใจเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ
อืม อ๋อ
ก็เป็นค่ายผลิตเพลงคุณธรรม
ครับ
ใช้เวลาเพียงแค่สี่วัน
อ๋อ
ออกแบบแนวดนตรีเข้าห้องซ้อมเข้าห้องอัด อะไรออกมาเป็นอัลบั้มเนี่ยภายในสี่วันจะเราเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ทางดนตรี
ครับ
แล้วโดยส่วนใหญ่เราจะมักจะพบว่าเพลงคุณธรรมหรือความดีเนี่ยผู้ใหญ่แต่งอย่างมากก็เด็กมาร้อง
ครับ ครับ อืม ใช่ๆ
แต่อันนี้คือเขารู้สึกเป็นเจ้าของและมีส่วนร่วมในการทำทั้งหมด
ครับครับ
แล้วมันเป็นคอนเซปต์เดียวกับเรื่องของโครงงานคือให้เด็กหรือเยาวชนเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของมีส่วนในการริเริ่มแล้วลงมือทำด้วยตัวของเขาเอง
อืม ครับ ครับ
ให้ได้มากที่สุด
ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ มีการไปแสดงคอนเสิร์ต
เห็นพอ
ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ด้วยครับอาจารย์
อ่าไปไปจากคอนเสิร์ตที่สยามดิสคัฟเวอรี่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แต่ก่อนนั้นก็มีคอนเสิร์ตเล็กๆ
อืม อ๋อ
ที่หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ อื
ที่หอประชุมจุฬาอะไรเงี้ยก็มีหลายที่แล้วก็มาเป็นมามีไฮไลท์ของเราคือที่สยามดิสคัฟเวอรี่และสิ่งที่ท้าทายกว่านั้นก็คือว่า
ม ครับๆครับ ครับ
อาตมาให้โจทย์กับเด็กที่มาอยู่ค่ายระดับประเทศทั้งหมดว่าให้เขาเป็น organizer การจัด มันมีเวลาอยู่เจ็ดชั่วโมงบนเวทีคอนเสิร์ตซึ่งเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยเจ็ดชั่วโมง
อื
แล้วเรา
ม
เราเรากล้ามากว่าเราท้าทายเขาว่าเธอมาสู่ระดับประเทศแล้วเนี่ยเธอเป็นเด็กอยู่ไม่ได้เธอต้องเติบโตขึ้นพระอาจารย์จะโยนงานทั้งหมดให้พวกเธอรับผิดชอบแล้วเขาก็จะมีตั้งคณะรัฐบาลกลางจะมีแบ่งงานกันสารพัดแล้วไม่ใช่งานนี้งานเดียวคือเขาเขาต้อง
อืม
organizer ส่วนอื่นด้วย
ครับ
แล้ววันนั้นก็สำเร็จงดงามมีทางทีวีไทยหรือไทย พี บีเอสก็มา
ครับ อา
ร่วมถ่ายทอดคุณเทพชัยหย่องก็มาขึ้นเวทีผู้หลักผู้ใหญ่มามีทั้งในส่วนของการสัมมนาเสวนามีคอนเสิร์ตมีงานศิลปะวัฒนธรรมสี่ภาคอะไรเขาจัด
ครับอืม ครับ
ผ่านไปได้อย่างงดงามแล้วแล้วมันกลายเป็นประจักษ์พยานว่าเด็กและเยาวชนไทยมีศักยภาพสูงมากถ้าเปิดโอกาสให้เขาและมีกระบวนการที่ถูกต้อง
อืม ครับ แหม ก็ เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ ลบภาพเดิม ๆ ของเยาวชนไทยไปเลยนะว่า เยาวชนไทยนี่ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้สนใจเรื่องของคุณธรรมความดีงามนะ ไป อ่า รู้สึก อาจารย์จะมีคำเรียกอยู่ใช่ไหมครับ ที่เป็นความเข้าใจ เป็นภาพลบเกี่ยวกับเยาวชนไทยทุกวันนี้ครับว่า เยาวชนไทยนี่ เอ่อ มั่วเซ็กซ์ เสียบ เสพยา อะไรหมดเนี้ยครับ
อ่าแล้วแถมดูถูกด้วยว่าอย่าไปคบเด็กสร้างบ้านพระอาจารย์ก็เปลี่ยนใหม่บอกว่า
อ๋อ
เราจะคบสร้างบ้านนี่จิ๊บจิ๊บน้อยไปเราจะสร้างโลก
ครับ อืม ครับ อา
เราจะสร้างชาติ
ครับ อืม
ถ้าเราให้เขามีโอกาสเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยพระอาจารย์เชื่อว่าเขา
ครับ
เด็กไทยเราไม่ไม่แพ้ชาติไหน
ครับ
แล้วก็เขามีศักยภาพที่สูงมากเขาสามารถจะเป็นผู้นำในทางความดีงาม
อืม ครับ ครับ
และอย่างแท้จริงหลายโครงงานเนี่ยพลิกเปลี่ยนทั้งโรงเรียนพลิกเปลี่ยนทั้งชุมชนที่อยู่รอบโรงเรียนด้วยซ้ำไป้
โอ ครับ ๆ เอ่อ นี่ครับเป็น เป็นตัวอย่างนะฮะที่ผมปริ้นออกมานะจาก
ในเว็บไซต์
ที่พระที่พระอาจารย์ได้ทำขึ้นมา
เจริญพร
เป็น เหมือนกับเป็นคู่มือ
เจริญพร
โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับเยาวชนไทย
เจริญพร
ทำดีถวายในหลวงอันนี้ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เจริญพรแต่รู้สึกที่ปริ้นมาอาจจะมีปัญหานิดหน่อย
เนี่ย ฮะ
ข้างข้างหน้าจริงก็จะเป็นภาพสีแล้วก็
ฮะฮะ
รู้สึกมันข้ามหน้ามานิดหนึ่ง <laughs> ก็เข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ได้
<laughs> ครับ เนี่ยฮะ ครับ อันนี้อันนี้ใครทำอ่ะ
แต่มาก็เรียบเรียงขึ้นมา
อ๋อครับ
แล้วก็
ฮะ
อันนี้จริงๆมันมันตั้งแต่ปีห้าสอง
ครับ ครับ
ของปีปัจจุบันเนี่ยก็ ก็ยังใช้เล่มนี้อยู่เพราะว่ายังไม่มีเวลาปรับปรุงใหม่
<laughs> ครับ
แต่หลักการก็จะเหมือนเดิมแต่ว่าจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปนั่นเองนี่ก็กำลังทำเล่มใหม่เพื่อจะเพิ่มตัวอย่างเพิ่มคำอธิบายเข้าไป
ฮะ อืม ครับครับ ก็ อยากให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า โครงการโครงงานเนี่ยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จได้เพราะอะไรครับ สำหรับการโครงงานคุณธรรมที่ที่จะจะชนะ การประกวดเนี่ยครับผม
เจริญพร คือจริงๆแล้วโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเราก็เน้นเรื่อง ให้เด็กเนี่ยรวมกลุ่มกันคิด
ครับ
ด้วยตัวของเขาเองมากที่สุดงั้นจุดเริ่มตรงนี้เป็นจุดสำคัญ
ครับ
ถ้าจุดเริ่มนี้ทำได้ดีเนี่ยความสำเร็จเห็นเป็นเรียกว่าเห็นเป็นล่วงหน้าแล้วว่านะจะสำเร็จแน่แต่ถ้าเกิดเริ่มต้น
ครับ อื ม
ไม่ได้เอาหลักการนี้ก่อนว่าเด็กเขาต้องรู้สึกริเริ่มเขารู้สึกเป็นเจ้าของในตัวเขาเองเนี่ย
อื ม
มันก็จะเป็นระบบเดิมก็คือผู้ใหญ่สั่งเด็กทำคุณครูก็จะสั่งหมดแล้วเด็กก็ทำโครงงานใครเด็กก็โครงงานครูไม่ใช่โครงงานหนูหรอก
ครับครับ อืม อืมอ๋อ
ถ้าตรงนี้เริ่มต้นก่อนเลยคือผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูที่ปรึกษาหรือว่าพระสงฆ์ที่ปรึกษาเนี่ย
อืม ครับ ฮะ ครับ
ต้องจับหลักนี้ให้ได้ เราอยากให้เขาทำอะไรเนี่ยไม่ใช้วิธีบอกสั่งใช้วิธีของการตั้งคำถาม
อืม
ใช้วิธีของการสร้างความตระหนักสร้างแรงบันดาลใจบางทีอาจจะพาไปดูสถานการณ์จริงแล้วมาชวนกันคุยตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยจนเขาตกผลึกความคิดของเขา
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นระบบโค้ช
อืม
จากครูเนี่ยเปลี่ยนเป็นโค้ชนะแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ริเริ่มด้วยตัวเขาเอง
อืม ครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไขเริ่มต้นสำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าทำเริ่มต้นตรงนี้ได้ปุ๊บที่เหลือเนี่ยจะเนื่องกันพอเขารู้สึกผูกพันเป็นเจ้าของในความคิดที่เขาวางแผนอะไรต่ออะไรไว้เนี่ย
อืม ครับ
ก็จะอยากลงมือทำนี่พอลงมือทำถ้าประคับประคองให้ดีเนี่ยตอนลงมือทำเนี่ยก็จะผูกพัน
อืม ครับ
แล้วเราพบว่าช่วงที่งดงามที่สุดของทุกโครงงานคือช่วงของความไม่สำเร็จ
อื
ต้องฟังให้ดีนะอีกครั้งหนึ่งนะช่วงที่งดงามที่สุดของทุกโครงงานคือช่วงความไม่สำเร็จ
มครับ อืม
โดยเฉพาะในหนึ่งเดือนแรกที่ต้องเรียกว่าลองถูกลองผิด
อืม
นะแล้วก็ นะทำให้เรียกว่าอะไรร่วมสุขร่วมทุกข์ฝ่าฟันช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่ทำให้เขาเกิดคุณธรรมแล้วก็
อืม
มีความผูกพันเป็นเจ้าของมากขึ้นไปอีก
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะจะมาฟังจากพระอาจารย์ต่อนะครับเพราะว่าการที่จะทำโครงงานคุณธรรมโดยตัวเยาวชนเองนะครับเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาได้นั้น ไม่ง่ายนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ใจเย็นๆจ้ะลูก อย่าลืมทานซองเดือก่อนไปทำงานนะลูก
นี่ค่ะคุณแม่ซองเดอเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณแม่ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะลูก
เดี๋ยววันนี้เราเอาซองเดอไปเยี่ยมคุณยายกันดีไหมคะ
ได้สิจ้ะลูก
อืมคุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
กำลังอ่านหนังสือธรรมะ
อยากให้อยู่นิ่งๆ ถ้าเรานิ่งเนี่ย เราจะเกิดสติ พอเกิดสติ เราจะเกิดความรู้สึก คือรู้สึกว่า เราตกลงมาจนอยู่จุดที่ลึกที่สุดที่เรียกกันว่าเป็นก้นเหวแห่งความเสื่อมแล้ว เวลาเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะ หลายคนบอกว่า ต้องเปลี่ยนกันในรัฐสภา เปลี่ยนที่รัฐธรรมนูญ แต่อาตมาคิดอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องเปลี่ยนที่ใจคน คุณภาพของประชาธิปไตย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของประชาชน คุณภาพของประชาชน ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของปัญญา ถ้าคุณอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง คำถามก็คือ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคุณได้บ้าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการธรรมะบันดาลใจนะครับ ช่วงนี้จะให้ท่านพระมหาพงษ์นรินทร์ได้เล่าให้ฟังต่อนะครับ เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาของเด็กๆนะในการทำงานร่วมกันในโครงงาน คุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชน ไทยทำดีถวายในหลวง
เชิญพร
เป็นยังไงฮะช่วงการทำงานที่พระอาจารย์ได้เห็นมา
คือหลายโครงงานเนี่ยบางทีจะมาแกล้งทักเวลาเราไปเยี่ยมประเมินแต่ละโครงงานนะ
ครับ
เป็นไงลูกร้องไห้ไปกี่ครั้งแล้วเท่านั้นแหละปล่อยโฮกันออกมาว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไงหนูลำบากอย่างนั้นอย่างนี้บางทีกับครูกับเด็กกอดคอกันร้องไห้เพราะว่า คือมันเป็นความจริงที่สะเทือนใจเหมือนกันนะว่ากว่าเด็กจะทำความดีแล้วรอดมาได้เนี่ยในระบบโรงเรียนเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญนะทุกวันเนี่ย
โอ้เหรอครับโอ
จริงๆคือพอจะทำอะไรปุ๊บโอเคตัวปัญหามันยากแล้วแต่ว่าที่มาบั่นทอนกำลังใจก็มักจะมีคำพูด
้ ครับ
ของครูสายวิชาการ หรือถ้าบางบางโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องพวกนี้ ก็จะบอกทำนองว่าทำไปทำไมเหนื่อยเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อื
นะแล้วก็หนักไปกว่านั้นก็คือ
ม
ไปคาดหวังกับไอ้เรื่องผลรางวัลเนี่ยมากจนเกินไป
อ๋อครับครับ
จนจนมองเรื่องของความดีเป็นเทคนิคว่าทำไงก็ได้ให้ได้รางวัลไม่เห็นจะต้องไปเหนื่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช้วิธีแต่งหน้าแต่งตาเอาไปประกวดตอนไปปลายทางก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยมากอะไรเงี้ยโครงการอื่นยังไม่เห็นต้องเหนื่อยขนาดนี้โครงการอื่นก็ไปดูว่ากรรมการจะดูอะไรแล้วก็ไป
อืม <chuckles> <chuckles>
ที่เขาเรียกว่าเฟกเฟกแบบนั้นอ่ะไปไปแต่งหน้าแต่งตาตอนประกวด
อ๋อครับ
ทีนี้โครงการโครงโครงงานคุณธรรมที่ทำงานไม่ได้เพราะว่าเราเราคุมหมดตั้งแต่เริ่มต้นคิด
ครับ ครับ
ช่วงระหว่างกลางช่วง
ครับ
ประเมิน
ครับ
แล้วก็ต่อยอดอะไรเงี้ยเราก็พยายามดักหน้าดักหลังไว้
ครับ
นะก็ก็เจอบ่อยๆที่เป็นอย่างที่ว่าเอางานโรงเรียนมาเอางานที่มันเฟกๆมา
ครับ
เราก็พยายามให้เด็กเรียนรู้ใหม่
ครับ
แล้วเราก็พบว่าส่วนสำคัญเลยคือการที่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจชอบคิดว่าเหมือนโครงการอื่นๆโครงการแบบราชการทำเอาใจนักการเมืองเอาใจื
ครับ อ๋อ อ ม
ผู้บังคับบัญชาข้างบนอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นอีเวนต์แบบผิวผ่านแล้วก็เลิกที่เราพยายามบอกว่าไม่ใช่นะการรู้ที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องลงมือทำจริงที่พอทำจริงปุ๊บเนี่ยปัญหามันเยอะ
อ๋อ ครับ อืม
มันก็จะต้องแรงเสียดทานสารพัด
ครับ ครับ
นะก็จะมีภาวะที่ต้องต้องสู้กับความไม่สำเร็จเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งพระอาจารย์มองว่าเด็กไทยขาดเรื่องนี้
ครับ
ขาดการทำอะไรที่มันยากๆที่มันต่อเนื่องและไม่สำเร็จเนี่ยภาวะทางจิตใจเนี่ยจะฟันฝ่า
ครับ อื ม อืม
จะไม่ท้อได้ยังไงมันท้อไปแล้วมันจะดึงกำลังใจกลับมาได้ยังไง
ๆอา ครับๆอ๋อ
ตรงนี้เด็กไทยขาดหมดเลยแต่โครงการทำเนี่ยจะให้กระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญนะเนี่ย แล้วถ้าเขาผ่านตรงนี้มาได้เนี่ยเรากำหนดว่าต้องไม่ต่ำกว่าสองเดือน
ครับ ครับครับ
คือเดือนแรกมันจะเป็นช่วงของการลองผิดลองถูกฝ่าฟันสารพัด
อืมครับ
เดือนที่สองเนี่ยจะได้ทำงานจริงๆช่วงนี้แล้วพอมันเห็นผลความสำเร็จเช่นอยากให้เพื่อนเลิกเหล้า
ครับ อืม ครับ
ให้เพื่อนเลิกเหล้าได้เนี่ย
อืม
ไอ้ความสุขความปีติความภูมิใจที่ทำให้เพื่อนดีขึ้นมาได้มันเป็นยังไง
<clears throat>
โรงเรียนสกปรกมีขยะเต็มแล้วโรงเรียนมันสะอาดขึ้นมาได้มันเป็นยังไง
อืม อืมครับ
ห้องน้ำเนี่ยมันเคยเหม็นทุกคน
ครับ
ใช้แล้วไม่รับผิดชอบเนี่ยแล้วทุกคนรับผิดชอบแล้วร่วมกันรักษาด้วยจิตอาสาเนี่ย
อื มๆ ครับ
พอถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยมัน มันจะปีติมากและตรงนั้นจะทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของโครงงานหรือความดีที่เขาทำเองเนี่ย
ครับ ครับ
มากขึ้น
ครับ
นะ
เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกโครงงานหนึ่งนะฮะโครงงานจิตอาสาเยียวยาผู้ป่วยนะครับโครงงานนี้ ไม่ได้ทำ เฉพาะ เยาวชนกับเยาวชนแล้วนะตอนนี้ออกมาทำกับชุมชนโรงพยาบาลผู้ป่วยเลยนะฮะไปดูสิครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับโครงการนี้นะครับ
ทุกเช้าวันอังคารในชั่วโมงโฮมรูม เด็กๆจากชมรมดนตรีไทย โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์จะอาสามาเล่นดนตรีให้ผู้ป่วย ที่โรงพยาบาลเกษตรวิสัยฟังเป็นประจำ
บางคนที่รู้จักดนตรีไทยเขาก็จะมานั่งฟังหน้าๆแล้วก็ตบมือเคาะเป็นจังหวะแล้วก็ท่องโน้ตไปด้วยค่ะ บางรายก็ชอบก็เอาเงินมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
ชาวบ้านมีความสุขเฮาสิบ่ได้มาหมกมุ่นอยู่กับความป่วยบางหนึ่งบางหนึ่งมาวินวินนี่ก็รู้สึกมันไข้ไปเลยไข้ลูกๆหลานๆเล่นนี่โอ้ยเยี่ยมดีมาก
นี่เป็นเพียงกิจกรรมหนึ่งในโครงงานจิตอาสาเยียวยาผู้ป่วย ซึ่งริเริ่มขึ้นโดยเชิดศักดิ์ เด็กนักเรียนชั้นม หก หลังจากที่เขาพาคุณยายมาโรงพยาบาล และพบสภาพคนไข้นั่งกันแน่นขนาดรอนานในบรรยากาศเคร่งเครียด
แต่ก่อนนี่เขาจะวุ่นเลยนะครับ บางทีเนี่ยพยาบาลดุ และผมก็เลยมีความคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราเป็นนักเรียนเราจะไปช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรของโรงพยาบาล
โรงเรียนของเราก็ต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว เด็กก็มีน้ำใจที่จะไปช่วยชุมชน ก็เป็นความคิดที่ดีก็เลยสนับสนุนตรง